มีพี่คนไหนรับสอนใช้ X100VI ถ่ายรูปให้สวยไหมคะ ตอนที่ได้น้องมา เราจับมาแล้วแบบแป๊บนึงคือแบบระวังเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันปรับตรงไหนหรอ มันปรับยังไง วันนี้ Fender จะมาบอกว่าปุ่มพวกนี้ต่างๆ เราตั้งค่ายังไง และจะใช้ยังไงเพื่อจะให้ถ่ายภาพได้สวยมากที่สุด สวัสดีค่ะ วันนี้ FenderFoto กลับมาแล้วนะคะ วันนี้เรามากับน้อง Fujifilm X100VI ก็ประเด็นคือมันมีอยู่ว่าอาทิตย์ที่แล้วน้องชายส่งมาให้ดูว่าแบบว่าเจ๊มีกล้องนี่ทำไมเจ๊ไม่ทำคอนเทนต์สอนถ่ายรูปเพราะว่าน่าจะมีประโยชน์เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วอ่ะน้องส่งแคปหน้าจอมาว่าแบบมีพี่คนไหนรับสอนใช้ X100VI ถ่ายรูปให้สวยไหมคะได้น้องมาหลายเดือนแล้วตอนนี้ยังถ่ายให้สวยไม่ได้เลยไม่อยากปล่อยน้องไปอยากเก็บไว้อยู่แต่ถ่ายไม่เป็นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงไม่ทำคอนเทนต์ที่จะมาสอนคนให้ใช้ Fuji X100VI ถ่ายเป็นอะสารภาพแบบจริงใจเลยตอนที่ได้น้องมาเราจับมาแล้วแบบแป๊บนึงคือแบบระวังเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันปรับตรงไหนหรอมันปรับยังไงต้องบอกกันว่า Fujifilm เนี่ยเหมือนกับกล้องที่เขาให้มามันยังไม่ได้ปรับค่าหมายความว่าทุกเมนูทุกอย่างอยู่ในตัวเมนูหมดเลยในเครื่องแต่ไม่ได้อยู่ในปุ่มพวกนี้วันนี้ Fender จะมาบอกว่าปุ่มพวกนี้ต่างๆเราตั้งค่ายังไงและจะใช้ยังไงเพื่อจะให้ถ่ายภาพได้สวยมากที่สุดซึ่งเนื้อหาวันนี้จะแบ่งเป็น2แบบแบบคนที่เริ่มต้นใหม่และไม่อยากคิดอะไรเลยเราจะสอนใช้ auto ทั้งหมดแต่อีกแบบหนึ่งที่คุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อจะถ่ายภาพสวยขึ้นรบกวนดูตั้งแต่กลางคลิปจนถึงปลายคลิปนะคะ Fender อาจจะบอกเรื่อง detail เรื่องแต่ละโหมดแต่ละจุดทำไม Fender ตั้งค่าแบบเนี้ยเพราะอะไรเพื่อจะให้ภาพถ่ายได้สวยมากยิ่งขึ้นเนาะซึ่งวันนี้ Fender ก็อยู่ใน X100VI สีเทา แล้วก็สีดำจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยได้มาจาก Fujifilm X Creator นะคะปีนี้ Fender เป็นที่หนึ่งของเมืองไทยก็เลยอาจจะทำคลิปตอบแทนทาง Fujifilm เหมือนกัน3ค่าหลักพอเราเปิดกล้องมาแล้วที่จะต้องมีก็คือ Speed Shutter ค่า F แล้วก็ค่า ISO ซึ่งถ้าคุณเพิ่งซื้อกล้องมา3ค่านี้มีอยู่แล้วแต่คุณจะหา ISO ไม่เจอถ้าเป็นค่าต่อไปที่ Fender จะตั้งเราตอนนี้เราได้ค่า F ค่า ISO ค่า Speed Shutter แล้วต่อไปถ้า Fender จะถ่ายรูปแล้วจะถ่ายให้สวยแล้วจบหลังกล้องตัว Fujifilm จะมีเรื่อง Film Simulation มันไวมากแล้วก็ดีมากแต่ถ้าคุณพูดถึงเรื่อง Film Simulation ที่มันมีหลากหลายมากๆของ Fujifilm แล้วสิ่งที่คำนึงต่อไปในเรื่องต่อไปที่ต้องตั้งค่าก็คือไฟล์ RAW กับ JPEG ไฟล์ RAW คือไฟล์ที่ถ้าเราถ่ายแล้วมันจะมี Data เยอะมากเพื่อที่จะเอาไฟล์ RAW เนี่ยไปเข้าโปรแกรมและทำสีได้เยอะทำแสงทำอะไรได้เยอะมากแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราจะใช้ Fujifilm แล้วเราอยากได้โทนสีที่จบหลังกล้องโดยที่ไม่ต้องแต่งเลยเราจะใช้ไฟล์รูปเป็น JPEG หรือถ้าใครอยากจะถ่ายทั้ง JPEG และ RAW ก็สามารถตั้งค่ากล้องได้เหมือนกันและสิ่งต่อไปที่สำคัญอยากจะถ่ายรูปให้จบหลังกล้องจริงๆคือ white balance ต้องตรงค่ะเรื่อง white balance สำคัญ เพราะว่าโทนสีบอกอารมณ์ภาพในเมื่อโทนที่ฟูจิมีให้แล้วบอกจุดหนึ่งแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าโทนเนี้ยมันออกติดเหลือง แต่คุณยังไปใช้เควินหรือใช้ white balance ที่มันติดฟ้าภาพของคุณออกมาคือจะซุปเปอร์เน่ามากเลยค่ะ แนะนำว่าถ้าเราคำนึงถึงเรื่องปรับ Film Simulation แล้วอย่าลืมปรับเรื่อง white balance ค่ะ ภาพคุณก็ยิ่งสวยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัว ND filter นะคะ เราจะใช้แค่กดตรงนี้ เลื่อนมา ค้างไว้ มันจะดังกึก อ่ะ เนี่ย filter on แหละ แค่นี้เอง ND filter ก็เหมือนฟิลเตอร์หน้ากล้อง ถ้าปกติเขาจะใส่ข้างหน้าแล้วก็หมุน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 ให้มันมืดขึ้น ก็คือเหมือนแว่นกันแดดของกล้อง แต่ตัวเนี้ยเขามี built-in มาในตัวเลย คือแบบคุ้มมาก ถ้าเราจะปิดก็แค่กดตรงนี้ค้างไว้ ตึ๊บ อ่ะ แค่นี้ก็ปิดแล้ว จบ นี่คือ ND filter ที่ควรจะต้องรู้เหมือนกัน อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะตั้งค่ากล้องของ Fujifilm X100VI คือคุณไป auto ให้หมดค่ะ อย่างนี้ค่ะ สิ่งแรกที่ auto เลยก็คือตัว A ตัว A นี่ A speed shutter ค่ะ แค่หมุนนี้มันเป็นตัว A แค่นั้นจบ ข้างล่างก็เป็นตัว A คุณก็แค่ดึงมา แล้วก็หาตัว A จบ นี่คือ Speed Shutter Auto ISO Auto แล้วนะคะ แล้วก็ค่า F Auto ก็ตัว A ตัวนี้ค่ะ ถ้าอย่างง่ายเป็นเฟนเดอร์ก็เอาไว้ที่ 2 ก็ได้นะ จะได้ไม่ได้แย่มาก แต่ถ้าแบบอยากจะง่ายมากก็กด A ให้หมดเลย อ่ะ ค่าตั้งกล้อง auto หมดแล้ว เหลือเอา white balance auto ค่ะ white balance คุณนะคะ คุณกดปุ่มนี้ ปุ่มตรงนี้ทีเดียว ตึ้ง เลื่อนมาหาเมนูที่เขียนว่า white balance กด แล้วก็หมุนหมุนตรงนี้ทีเดียว หมุนปุ๊บ หมุนมาให้เจอคำว่า auto white priority หรือว่า white balance อันที่ 2 ก็ได้ กดอันที่ 2 auto แค่นั้นก็ทุกอย่างก็ auto ให้คุณเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามือใหม่อยากจะใช้นะคะ ก็คือกดอันนี้อีกทีหนึ่งตึ้งดึง แล้วก็หมุนมาให้เจอคำว่า Film Simulation ตึ๊บ แล้วคุณก็หมุนตรงนี้อีกทีหนึ่ง แค่นี้ค่ะ แล้วคุณก็จะเจอ film sim ต่างๆ แค่นี้เอง คุณก็เลือกสีที่คุณชอบ แล้วก็กดเข้าไป สมมติเราชอบ Classic Chrome ก็กด แล้วก็ใช้ Classic Chrome ถ่ายได้เลย นี่ก็คือก็จบหลังกล้องแบบนั้นเลยแล้ว แค่นี้ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างที่อย่าลืมมาตั้งค่าก็คือค่า IQ อันแรกเลย Image Quality ก็คือไฟล์ RAW JPEG ก็กดเป็นไฟล์ RAW JPEG นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นไฟล์ RAW คุณสามารถสำหรับมือใหม่ก็คือสามารถโพสได้เลย หรือว่าถ้าอยากจะไปแต่งรูปอีกหน่อยก็ใช้ไฟล์ RAW ไปแต่งนะคะ แค่นี้ค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะรู้ Advanced มากยิ่งขึ้น ให้ดูคลิปนี้ในภาคต่อไปนะคะ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่เฟนอธิบายไม่เข้าใจ วันนี้พยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายมากที่สุด ก็ถ้ามีอะไรสนใจก็พิมพ์คอมเมนต์ได้ล่างได้เลย เดี๋ยวเฟนเดอร์แบบมีเวลาก็จะรีบมาตอบให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เรื่องแรกที่จะพูดก็คือ นี่คือ default กล้องมาเลยอ่ะ ค่าต่างๆที่เราบอกไว้เนาะ อันเนี้ยก็คือค่า speed ตอนแรกมันยังไม่เป็นสี โอเค ค่า speed ที่มันมีมากับกล้อง นิ้วโป้งก็คือ speed อยู่ตรงนี้เห็นไหมมันจะปรับ แล้วก็ค่า F อยู่ตรงนี้เกี่ยวนิ้วเกี่ยวตรงนี้แล้วเปลี่ยนนี่คือค่า F A ก็คือ auto เนาะค่า F มีตั้งแต่ค่า F 16 11 8 5.6 4 F 2.8 F 2ถ้าเลขน้อยๆก็ยิ่งหน้าชัดหลังเบลอนี่คือ F 2สมมติถ้า F เลขเยอะๆความต่างก็คือเห็นไหมมันมืดขึ้นมืดขึ้นไม่พอมันจะชัดทั้งภาพด้วยพอ F มืดขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องปรับ speed ลงเพื่อให้มันเท่ากันเห็นปะ320เห็นไหมอันนี้ก็จะแบบพอดีพอดีแหละแต่ภาพมันจะชัดขึ้นเดี๋ยวจะแปะให้ดูนะแล้วก็อีกค่าหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คือค่า ISO ทีเนี้ย ISO Fender ส่วนใหญ่จะใช้ตรงนิ้วชี้นี้ แต่มันไม่มาเห็นไหมนี่คือค่าที่มันไม่ยอมขยับเลย ISO ก็ต้องกลับไปเปิดดึงปุ่มนี้ขึ้นมาจากตัว A ให้เป็นตัว C ตัว A นี่คือ auto นะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว C ให้เราขยับได้ตอนนี้สังเกตปุ่มตรงนี้ขยับได้เห็นไหม Fender ขยับนิ้วนี้แล้วก็ขยับละทำไมจำเป็นที่ต้องขยับพวกนี้เนี่ยพวกนี้ให้เร็ว ของพวกนี้เราต้องขยับให้เร็วเพราะว่าบางทีการถ่ายรูปแต่ละอย่างเราต้องการความเร็วถ้าเรามานั่งดึงหรือถ้าคุณถนัดจะดึงก็ค่อยๆดึงอย่างเงี้ยก็ได้แบบอยากจะติดก็ค่อยๆดึงค่อยๆหมุนเนี่ยคือค่า ISO ทั้งหมดเลยแต่เฟนเดอร์รู้สึกว่ามันอาจจะช้าไปนิดนึงก็เลยกดเป็นแบบนี้และไอ้ dial ข้างบนเนี่ยก็คือค่า speed shutter ก็คือค่านิ้วโป้งเหมือนกันเห็นไหมอยู่ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะหมุนไปได้เลย speed shutter เท่าไหร่ยิ่งเลขน้อยก็ยิ่งชัตเตอร์เข้าช้าแล้วคุณสังเกตไหมพอช้าเนี่ยแสงอะเห็นปะมันสว่างเดี๋ยวให้ดูไปด้วยกันอันนี้คือเรื่องของค่า speed shutter นะคุณสังเกตไหมภาพในรูปสว่างมากเพราะเราอะ speed shutter แค่1วิกดปุ๊บโอ้โหใช้เวลานานมากกว่าจะได้รูปหนึ่งแล้วสว่างมากเพราะเวลา speed shutter มันจะทำงานนี้ม่านอะจะตัดปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะตัดช้าแสงมันเลยเข้านานที่เราใช้ speed shutter เลขเยอะๆเนี่ยก็คือพวกถ่ายพลุถ่ายแบบถ่ายให้มันเบลอๆอย่างเงี้ยก็คือใช้เลขน้อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอะหมุนไปเลขเยอะๆแล้วซึ่งมือที่เราจะถือไหวส่วนใหญ่ก็คือจะประมาณ125ที่เราถือแล้วนิ่งเนาะเห็นไหมมันจะมืดขึ้นเวลาเรามืดขึ้นเนี่ยเราก็เปิด ISO สว่างขึ้นก็ได้ไม่ต้องเยอะมากเห็นไหมก็จะได้ประมาณนี้แหละค่าปกติและที่แสงปกติแต่ในกรณีที่คุณอ่ะจะไปถ่ายงานกีฬาอะไรงานสปอร์ตเลยคุณปรับไปเลยครับ 1,000 2,000 3,000 อะไรก็ได้ให้มันไวขึ้นแต่พอไวเนี่ยคุณสังเกตไหมภาพมันมืดขึ้นเพราะแสงอ่ะมันเข้ามาอย่างนี้ฟึบแล้วคุณปิดชัตเตอร์เลย มันเลยทำให้แสงอะเข้ามาในกล้องน้อย ภาพมันเลยมืด แต่คุณสามารถเก็บวัตถุที่มันวิ่งเร็วๆอะได้ นี่คือเรื่องค่า speed shutter พอมันมืดปุ๊บเราอาจจะต้องเปิด ISO ขึ้นเพื่อให้ภาพมันสว่างขึ้นเห็นไหม แต่เมื่อไหร่คุณเปิด ISO สูง noise ก็ขึ้น แปลว่าทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมดเลยในการถ่ายภาพ ก็อาจจะต้องคิดดีๆเนาะ ISO เนี่ยถ้าเลขน้อยๆอ่ะก็จะไม่ค่อยมี noise เกิดขึ้น คือ ISO ใช้ในการชดเชยแสง ถ้าเลขน้อยๆไม่ค่อยมีปัญหาเลยจุดๆ ไม่เคยขึ้นในกล้อง แต่ถ้าคุณเห็นภาพที่มันจุดๆขึ้นอ่ะ เพราะว่า ISO เนี่ยมันมากยิ่งขึ้น เหมือนมันชดเชยแสง เพราะค่าอื่นมันชดเชยไม่ได้แล้วอ่ะ ก็เลยทำให้มีจุดๆในภาพ ซึ่งมันอาจจะ work นะ เพราะว่า Fujifilm เป็นกล้องที่แบบว่าอาจจะต้องการจุดๆในภาพให้มันดูแบบภาพเก่าๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วปุ่มตรงนี้จะมี 2 ค่านะคะ ข้างในปุ่มตรงนี้ที่คุณเห็นจะมีทั้งค่า ISO ค่า Speed Shutter ถ้าดึงแล้วหมุนก็คือค่า ISO ตัว A เนี่ยคือ Auto ตัว C เนี่ยคือทำให้เรากดปุ๊บเราสามารถหมุนใน dial ได้เลย แล้วถ้าเราไม่อยากหมุนใน dial เราสามารถหมุนในนี้ได้เลยว่าเราจะปรับ ISO เท่าไหร่ 5,000 4,000 2,500 1,600 800 640 500 320 ถึง 125 อันนี้คือค่า ISO ซึ่งเฟนจะปรับตั้งไว้เป็นตัว C แล้วกัน แล้วก็ค่า Speed Shutter เนี่ยก็คือสามารถหมุนจากตรงนี้ได้เลย เป็น A ก็คือ Auto หรือ Speed Shutter จะประมาณ 4,000 ก็คือมันจะไวมาก แล้วแสงก็คือจะมืดมาก แต่ถ้าเราล้นมา อยากจะบอกว่า Speed Shutter มือที่เราถือได้นิ่งๆ ก็คือช่วงประมาณ101ครับ125เนาะ ก็คือค่า 125 แล้วถ้าเลขน้อยมากก็จะยิ่งสว่าง ภาพอาจจะเก็บแล้วภาพจะมีความสั่นไหวมากยิ่งขึ้น ถ้าเราจะหมุนได้ก็ต้องกดเป็นตัว T เนาะ B คือบัฟโหมดไว้ถ่ายพวกพลุอะไรที่เราสามารถ control ที่เราต้องการแบบแสงเข้าแล้วแสงอยู่ตอนไหนเนี่ยคือเป็นการที่ใช้ตัว B โหมด ซึ่งอาจจะลึกเกินไปที่เราจะใช้เนาะ อันนี้อาจจะเป็น EP ต่อไป เรื่องที่เราสอนก็คือเรื่องฟิล์มเนาะ เราก็จะกดตรงนี้ปุ๊บ คุณเห็นหน้าจอไหมมันขึ้นแบบนี้ อันนี้มันเป็น white balance แล้วฉันหมุนแบบนี้อ่ะ จริงๆก็ใช้ตรงนี้ก็ได้ แต่ที่จะให้ถนัดก็คือ นี่นิ้วแปะมุมแหวนตรงนี้หมุนตรงนี้ค่ะ เห็นไหมพอหมุนแล้วมันไปเห็นไหมเราก็จะเข้าโหมดนี้กัน Film Simulation พอเรากดเข้าไปตรงนี้ทีนึง เหมือนกดชัตเตอร์ค้างไว้นะ คราวนี้เราก็จะแค่หมุนตรงนี้ มันก็จะหมุนไปแหละ เอ๊ะเห็นปะเนี่ยเราก็ดูได้เลยว่า film simu อ่ะในนี้มันมีสีอะไรบ้าง ก็ Provia ก็คือ Standard นะคะ แล้วก็หมุนไปอีกก็จะเป็น Vivid นะคือ Vivid แล้วก็ Soft Classic Chrome Reala 8 นะคะ Pro Negative Pro Negative Standard Classic Neg Nostalgic Cinema แล้วก็พวกแบบ Monochrome หรืออะไรเงี้ย Sepia เราก็สามารถตั้งในนี้ได้ แล้วนอกจาก film sim ที่เขาให้มาตาม dial แค่นี้แล้วอ่ะ เราสามารถโหลดในเว็บไซต์ได้อีกด้วยถ้าจะเปลี่ยนโหมดเนี่ย ที่โหมดต่อไปที่เรื่องที่สำคัญก็คือ White Balance ก็กดตรงนี้ แล้วก็ White Balance พอเราเป็น White Balance แล้วเนี่ย ก็แค่หมุน มันก็จะกลายเป็น White Balance ให้แล้ว เห็นปะตรง dial ข้างหน้าเนี่ย ซึ่งวิธีดูง่ายๆก็อย่างที่บอกเราสามารถหมุนไปเรื่อยๆเลยเราจะเห็นเลยเห็นปะแต่ถ้าไม่มี in case ไม่มีสีที่ชอบจริงๆมาเควินค่ะ Fender ชอบทำเควินกดเข้ามาเลื่อนขวาอ่ะก็จะเจอนี่เลยเลขพวกนี้เราสามารถหมุนขึ้นหมุนลงให้ตามเควินหรือว่าเพิ่มถ้าเป็นถึงแบบเลข 1,000 อย่างเงี้ยก็จะเป็นติดโทนเหลืองแต่ถ้าจะไม่ถึง 1,000 หรือว่าเลขน้อยๆก็จะติดโทนฟ้าเห็นไหมคะ คือในกราฟเควินเนี่ยจะมีแค่โทนอุ่นกับโทนเย็นเลขน้อยก็จะฟ้าเลขเยอะก็จะเหลืองแค่นี้แต่สมมติเราปรับแล้วเฟนเดอร์ชอบประมาณนี้แต่ยังอยากให้มันแบบเฮ้ยติดเหลืองติดอะไรอ่ะเราสามารถมาทางขวาเว้ยแล้วก็กดกราฟได้เลื่อนหน่อยเห็นปะ เห็นไหมถ้าอยากไปทางเขียวก็จะติดเขียวเนี่ย in case ถ้าสมมติอยากถ่ายรูปจบหลังกล้องแล้วอยากให้ติดโทนอะไรไปเลยอ่ะ ก็ต้องมา shift สีแบบนี้ตรงนี้แล้วก็แค่ shift เสร็จตรงนี้ก็กด แค่เนี้ยมันก็จะ shift ด้วยสมมติเราไปคาเฟ่เนี้ยแล้วแบบมันติดโทนแดงมากแล้วเราอยากให้แบบมันดูติดอีกโทนนึงอ่ะเราก็แค่ shift สีจากฝั่งตรงเนี้ยมาอีกฝั่งตรงข้ามหนึ่งแค่นั้นเอง หรือว่าจริงๆถ้าใครไม่ค่อยเข้าใจตรงเนี้ยลองกดมั่วๆค่ะแล้วคุณชอบสีไหนคุณก็ไปสีนั้นเลย นี่คือจริงๆการถ่ายภาพอาจจะไม่ได้มีกฎตายตัวอาจจะเป็นแค่เนี่ยแหละแค่การถ่ายมั่วๆของเรา แต่อย่าลืมนะเราถ้าเรา shift สีแล้วอย่าลืม shift กลับมาให้มันอยู่ตรงกลางนะไม่ใช่ไปที่อื่นแล้วแบบอาจจะติดโทนสี shift อยู่อะไรเงี้ยอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะถ้าคุณหมุนกดตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วหมุนลงมา อันนี้คือ default digital teleconverter อันนี้สำคัญมากกดเข้าไปแล้วเราก็แค่หมุนวงล้อเว้ย amazing มากมันจะเห็นปะมันจะซูมแบบ อัตโนมือหนึ่งเป็นหนึ่ง stop ซูมสอง stop แล้วก็ซูมอีก stop หนึ่งเพื่ออันนี้เพื่อในการแบบถ้าเราถ่ายรูปอะแล้วตัวเลนส์เนี้ยเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้มันทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้มุมมองมากยิ่งขึ้นเว้ยคือเก๋มากเนี่ยอันนี้สำคัญที่คุณต้องจำไว้นี่คือมุมของเลนส์ที่ได้ทั้ง3ช่วง <laughs> จากกล้องเดียวกันโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์ด้วย Amazing ปะที่เราปรับค่า single อะไรหรือเงี้ยก็คือกดตรงนี้หมุนขวาแล้วก็นิ้วโป้งอ่ะเห็นปะเลื่อนเอาเลย single point แล้วก็สามารถกดเลื่อนจะโฟกัสตรงไหนก็ได้ จะโฟกัสเป็นโซนให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้ถ้าของมันใหญ่เห็นปะเห็นไหมโฟกัสมันก็จะวิ่งไปแล้ว แต่ถ้าเราอ่ะที่ Fender ชอบใช้คือให้หมุนเจอคำว่า tracking เห็นปะ เป็น tracking หมายความว่าถ้า Fender กดถ่ายอ่ะครึ่งหนึ่งตรงนี้แล้วเราหมุนไปไหนอ่ะกล้องมันยัง track ตัวสิ่งนั้นให้อยู่ได้เห็นปะ อันเนี้ยสำคัญมากเวลาต้องการถ่ายวัตถุอะไรที่มันเร็วๆหรือไวๆอ่ะ Fender ก็จะใช้ track แบบโฟกัสไว้ตรงกลางเว้ยแล้วก็ tracking เอาเนี่ยมันก็ยังอยู่ไม่ว่าเราจะหมุนไปไหนอ่ะโฟกัสมันจะอยู่ตรงกลางเสมอแต่ tracking อ่ะอย่าลืมมาเปิดตรงนี้ให้เป็นตัว C นะไม่งั้นอ่ะมันจะไม่ track ให้ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ถ้าเราเปิดเป็นตัว S เห็นปะมันจะไม่ track นะ เนี่ยมันจะแบบโฟกัสมันก็จะคือจะอยู่แล้วก็ไป ก็คือไปตามที่เราอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเปิดเป็นตัว C เมื่อไหร่แล้วเราโฟกัสแก้วน้ำไม่ว่าเราจะเอากล้องไปทางไหน Reframe ยังไงก็คือแบบนี้ คือเราใช้เคสเนี่ยในกรณีที่แบบเราอ่ะไม่ได้อยากไว้วัตถุอยู่ตรงกลาง แต่เราอยากวัตถุไว้ตรงนู่นตรงนี้ แต่วัตถุอาจจะเคลื่อนที่ไวอย่างเช่นคนเดินเดินอย่างเงี้ยเฟนเดอร์ก็จะแบบโฟกัสคนแล้วก็หมุนเลยเว้ย เพราะว่าอยากได้ภาพแบบแนวแบบ candid street ให้เร็วอ่ะอาจจะต้องใช้โฟกัสโหมด tracking นะ อยากให้ทุกคนจำไว้ แต่ถ้าไม่ได้จำเป็นก็ลองหมุนจอยสติ๊กมาด้านขวาทีแล้วก็กลับมาเป็น single point ก็ได้เป็นแค่โซนอะไรเงี้ยเออ ประมาณนั้นแล้วก็หาโฟกัสให้ได้อยู่ดี แต่ว่ามันจะไม่ค่อย reframe เห็นปะพอเราหมุนปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมติเราถ่ายเราหมุนปุ๊บอ้าวหายแล้วเนี่ยโฟกัสก็จะไปหาจุดนู่นนู่นวุ่นวายเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่อาจจะต้องเข้าใจด้วย ปุ่มเนี้ยถ้าใครยังไม่ได้ custom นะคะ ปุ่ม face detection ก็คือปุ่มนี้กดไว้ face detection off ก็จะไม่ตามหาหน้าตาคน อันนี้ไม่มีคน แต่ถ้าเปิดปุ๊บก็จะเป็น on อันนี้ก็คือ face detection on เห็นป่ะมันจะหาดวงตาเราทั้งหมดเลย อ่ะ face detection off ก็คือจะไม่เห็น จะไม่แบบโฟกัสหน้าตา เราต้องใช้ face detection on หรือ off เพียงเพราะว่าถ้าเราอยากให้การโฟกัสอะคมหรือชัด เขาบอกว่าโฟกัสที่ชัดที่สุดก็คือโฟกัสที่ตาค่ะ ส่วนต่อจากนี้จะเป็นส่วนที่ยากแล้วทุกคนอาจจะต้อง pay attention นิดนึงนะคะ ซึ่งเราอ่ะบอกแล้วว่าแต่ละปุ่มที่ Fender เอาออกมา มันมีปุ่มไหนบ้าง ต่อจากนี้จะเป็นจุดปุ่มที่ลึกขึ้นไปอีกก็คือพวก FN function ไม่ว่าจะเป็นปุ่มนี้ ปุ่มตรงนี้ ปุ่มตรงนี้ หรือว่าการ swap หน้าจอซ้ายหรือขวา ก็สามารถเป็นปุ่มคีย์ลัดต่างๆ ได้เหมือนกัน อย่างแรกที่เพิ่งเจอเลยเมื่อกี้คือ ปกติหน้าจอมันจะปัดได้ใช่ปะ Fender ปัดไม่ได้ เราก็เลยต้องเข้าตรงที่เมนูก่อน แล้วก็เข้ามาตรงไอ้ฟันเฟืองนี้ แล้วก็กดไปที่ bottom dial setting มาทางขวา เลื่อนมาจนถึงหน้าเนี่ย หน้า 3/3 bottom dial setting touch screen setting แล้วกดขวาไปทีหนึ่ง แล้วกดปุ่ม T-FN ให้มา on เราต้องเปลี่ยนเห็นปะ ปัดขวาเป็น white balance ปรับซ้ายเป็น film simulation ซึ่งของแบบนี้เราสามารถปรับได้นะ หรือว่าปรับขึ้นเป็นอะไรตอนนี้ ปรับขึ้นเป็นกราฟ ปรับลงอ๋อเป็นแบบเป็นน้ำอ่ะ เป็นระดับน้ำของพวกนี้เราสามารถปรับได้ ค่ากล้องเนี่ยสามารถปรับได้2แบบ กดตรงนี้ก่อน แล้วปรับพวกนี้เรามาปรับเอง อันนี้เฟนอาจจะไม่ได้พูดถึงเพราะว่ามันลึกมาก แล้วแต่คนที่อยากจะปรับค่าเนาะ ไม่ว่าจะปรับอะไรค่าโฟกัสหรือว่าค่าแบบ Dynamic Range ค่า White Balance อะไรเงี้ย เอาปรับเอง แต่ที่วันนี้จะบอกก็คือสิ่งที่คุณปรับเพื่อจะให้อยู่ตามปุ่มต่างๆ เหมือน Fender ก็คือกดปุ่ม Display หรือ Back ค้างไว้ แค่เนี้ย และเนี่ยก็คือ FN แต่ละปุ่ม TFN 1 TFN 2 อยู่ตรงไหนมันก็จะเลื่อนลงมาเขาก็จะบอกเห็นปะปุ่มข้างหน้าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือเรา เป็นไอ้นี่ไว้แล้วอะ Face Detection on หรือ off ก็จะมีบางปุ่มที่ Fender จะเปลี่ยน เดี๋ยว Fender จะลองเปลี่ยนเสร็จแล้วมาสรุปให้ฟังว่าเราเปลี่ยนอะไรไปบ้าง วิธีการเปลี่ยนก็แค่แบบสมมติว่าปุ่มตรงนี้อ่ะปุ่มสไลด์ขึ้นเราไม่ชอบเราอยากให้เป็นปุ่มอื่นเราก็แค่กดเข้ามาเนี่ยเราก็เลื่อนได้เลย คุณสามารถเลื่อนได้เลยว่าอยากเลือกอะไรในนี้แบบ ซึ่งแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละคนอะแล้วแต่ว่า จะแบบชอบอะไร เออ นี่ก็น่าสนใจนะ เพราะฟูจิมีตรง Color Chrome FX Blue ก็คือเหมือนทำท้องฟ้าให้ฟ้าขึ้น หรือว่า Smooth Skin Effect เนี่ยก็ควรออกมาเหมือนกันแบบทำผิวให้แบบไอ้นี่ขึ้นอะไรเงี้ย Focus Check หรือใครจะใส่อะไร อันนี้อาจจะต้องแบบนั่งดูอีกทีหนึ่งว่าใช้อะไรเนาะ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เนี่ย Fender ไปนั่ง customize มาว่าปุ่ม FN ต่างๆ Fender ใช้ทำอะไรบ้าง ปุ่มที่ Fender customize มาโดยการที่กดตรงนี้ค้างไว้ แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ ซึ่งแต่ละหน้าต่างเราสามารถเปลี่ยนต่างๆได้ ซึ่งปุ่มแรก FM1 อ่ะ Fender ใช้เป็น Record เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ มันจะยากมากในการจะ Record วิดีโอ เพราะว่าเราต้องไปกดเนี่ยปุ่มได้หมดแล้วมากดเลือกเมนูวิดีโอ แล้วก็กว่าจะได้อัด คือมันช้ามาก เราก็เลยแบบเอามาไว้ข้างหน้าเลยง่าย ปุ่มที่ 2 ก็ยังเป็นตัว Control Ring Setting เหมือนเดิม Control Ring Setting ก็ที่เหมือนเดิมค่ะ ที่แบบว่ากดปุ๊บ เราก็จะเจออันนี้ อันนี้ก็คือ Control Ring ที่ Fender ใช้ไว้ปุ่มเดิมเนาะ แล้วก็การโฟกัสคนแบบ eye detection on หรือ off ก็คือจับตาคนหรือไม่จับตาคน Fender ก็ใช้ในปุ่มนี้ แล้วก็ swipe หน้าจอไปทางซ้ายเนี่ยก็จะกลายเป็น Film Simulation สไลด์หน้าจอไปทางขวาก็เป็น F Lock View Axis แล้วก็กดลงอันนี้ก็คือจะเป็นวัดระดับน้ำนะคะ แล้วก็ตุ่มตรงนี้เปลี่ยน Fender เปลี่ยนเป็น white balance เพราะรู้สึกว่า white balance ใช้บ่อยก็เลยเอา white balance ออกมาดีกว่า ปุ่มนี้ก็ยังคงไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตัว selector ก็คือตรงนี้ที่หมุนขวาเงี้ยก็จะเป็น ND เหมือนเดิม ตัว Q ก็ Q เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้นอกจากทั้งหมดที่ Fender พูดมานี้แล้วอะที่ว่าไม่เล่าคุณอะปุ่มนี้คุณอย่าลืมนะ ใช้ในกรณีที่แบบว่าอะไรที่เราใช้บ่อยๆ ให้เอาออกมาให้หมดอยู่ในคีย์ลัดของกล้อง แต่มันยังมีอีกปุ่มหนึ่งที่เรากด Q ตรงนี้เข้าไป แล้วเราอะสามารถปรับตรงนี้ได้ ซึ่งกดค้างตรงนี้อีกทีหนึ่งคุณจะเห็นหน้าต่างนี้เว้ย นี่คือการที่คุณเลือก Film Simulation มาแล้ว แล้วคุณยังไปปรับค่าใน Film Simulation ต่างๆ ให้เป็นโทนสีอะเป็นโทนเรายิ่งขึ้น Custom 1 Creative Create New อันนี้คือการที่คุณน่ะใช้ Film Simulation ไม่ว่าจะเป็นสี Classic Next หรือว่า Classic Chrome หรือว่าอะไรเงี้ย แล้วเราสามารถปรับตั้งค่าในนั้นได้อีก shift สีไปยังไงเป็นยังไง แล้วเราเซฟค่าไว้ต่างๆ แล้วเรามาใช้ทีหลังได้อีก คือแบบ มันเป็นการตั้งค่าที่ลึกมากกว่านี้นะ เราอาจจะจบแค่นี้พอแล้ว แล้วเดี๋ยวในเรื่องการทำสีภาพให้มันสวยมากยิ่งขึ้น แล้วเราเซฟไว้เป็น preset ของเราอ่ะ เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหน ก็ลองพิมพ์สอบถาม Fender ได้เลยนะคะ จะรีบตอบให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้า Fender ตอบแล้วทำคลิปดีๆให้ดูแล้ว ก็อยากจะแบบช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะ เพราะว่าก็แต่ละคลิปกว่าจะออกมามันยากมาก ไม่ว่าจะถ่ายทำคิดหรือว่าจะเอาความคิดในหัวออกมาพูดให้แบบง่ายที่สุดย่อยที่สุด ซึ่งวันนี้คือมีน้องชายมาประกบเลยแบบบอกให้แบบเจ๊ต้องพูดให้ง่ายยังไงนะคะ โอเค ยังไงก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย